สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ Pgoogkik ก็จะ มาสอนวาดการ์ตูนอีกแล้วนะครับผมนี่เลยอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของเราก็มีดินสอนะครับผมดินสอ เป็นดินสอกดนะครับผมแล้วก็ยางลบแล้วก็ปากกาตัดเส้นนะครับผมและกระดาษนะครับผม และกระดาษนะครับเอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม วาดการ์ตูนแบบสองส่วนเหมือนเดิมนะครับผมวาดการ์ตูนแบบสองส่วนนะครับผมเราก็เริ่มจากการ วาดเส้นนะครับผมวาดเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ วาดเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเส้นนะครับจากบนและท้ายให้ตัดเส้นครึ่งกึ่งกลาง แบบนี้นะครับ ด้านบนเป็นส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่หนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองเป็นด้านล่างส่วนที่หนึ่งนะครับเราจะวาดรูปหัวนะครับ นะครับผมวาดรูปหัว ส่วนที่สองนะครับผมส่วนที่สองจากตรงนี้ถึงตรงนี้ให้แบ่งครึ่งนะครับ เมื่อแบ่งครึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับผมให้เราวาดเป็นลำตัว แบบนี้ขึ้นมานะครับผมให้วาดเลยลงมานิดนึงนะครับโรยลงมานิดนึงก็ได้นะครับลำตัวจะได้ดูอ้วนๆนะครับผมดูอ้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ หัวและตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็วาดขานะครับ ในวันนี้นะครับผม Pgoogkik ก็จะ สอน ให้วาดท่านั่งนะครับผม ในเมื่อลำตัวมาถึงตรงนี้นะครับตัวตัวการ์ตูนเราจะนั่งใช่ไหม เราก็วาดเท้าขึ้นมาก่อนนะครับ เท้าแบบนี้นะครับผม ก็เท้าแบบนี้นะครับ เมื่อได้เท้าแล้วเราก็ลากเป็นเส้นขาเข้ามาแบบนี้นะครับขาเห็นไหมเหมือนมันนั่งอยู่นะครับผม เห็นไหมครับเหมือนมันนั่งอยู่นะครับผม ถ้าดูถ้าดูฝั่งนี้ไม่ไม่เข้าใจนะครับผมก็ วาดออกมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ นี่ วาดขาออกมาแบบนี้นะครับเขาก็นั่งอยู่นะครับผม เห็นไหมครับหลังจากนั้นเราให้วาดแขนนะครับแขนจากตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม วาดมือซะก่อนก็ได้นะครับวันนี้นะครับ วาดมือขึ้นมานะครับผม มือแทนวงกลมนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็วาดแขนขึ้นไป แบบนี้นะครับผม มือเนี่ยเขาจะ Pgoogkik วันนี้จะให้เขาถือ โดนัทนะครับผมโดนัทอันใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับแล้วก็วาดเป็นรูปโดนัทเข้ามานะครับที่มือ ที่เขากำลังถืออยู่นะครับ เสร็จแล้วมืออีกข้างหนึ่งนะครับผมก็ ขีดยาวออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทำเป็นมือทำเป็นนิ้วนะครับผม ทำเป็นนิ้วว่านี่มีความสุขอยู่กำลังจะได้กินโดนัทนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้โดนัทนะครับผม อันนี้มือ อันนี้แขนนะครับผม ทีนี้ เราก็จะได้รูปร่างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ภาพร่างนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่รายละเอียดนะครับ ก่อนใส่รายละเอียดเราก็ลบไปก่อนนะครับผม ลบเส้นตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ลบเส้นตัดออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะวาดหน้านะครับผม ก่อนวาดหน้าเราแบ่งเส้นกึ่งกลางตรงนี้ก่อนนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็แบ่งตรงนี้ให้เป็นส่วนของ ตานะครับผม เป็นส่วนของตานะครับ ตาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ใส่ปากนะครับ ใส่ปากนะครับผม ว้า ปากมีความสุขมากๆเลยนะครับผม ตาแล้วก็คิ้วนะครับผม เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มวาดหน้านะครับผม วาดโครงหน้านะครับ โครงหน้าเราก็ทำออกมาแก้มตุยๆหน่อยนะครับ มันแก้มตุยๆออกมาแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ แก้มตุยๆออกมานะครับผม แล้วก็ใส่ผมเข้าไปนะครับผม ใส่ผมเข้าไปนะครับ ใส่ผม แบบนี้นะครับผม ว้าว ผมฟูๆเลยนะครับผม นี่น้องเขาผมฟูนะครับผม เป็นเด็กที่ไม่ได้ตัดผมนะ <laughs> ไม่ได้ตัดแล้วก็ไม่ได้สระผมนะครับ ก็ทำเป็นผมฟูๆนะครับผมจะได้ดูน่ารักนะครับ แล้วก็เติมคิ้วเข้าไปนะครับ เติมคิ้วเข้าไป ครับตา ตาก็ทำให้ดูน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผม ให้เขามองมาที่โดนัทนะครับผม นี่จมูกนะครับ แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะครับ ว้าว เพราะว่าได้กินโดนัทนะครับผม ยิ้มได้กินโดนัทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลบในส่วนเส้นที่เราไม่ได้ต้องการออกนะครับ ในส่วนบนใบหน้านะครับ เห็นไหม พอเราลบออกแล้วเราก็จะมองเห็นแล้วนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะประมาณไหนนะครับผม นะทีนี้เราก็ใส่เสื้อให้เขานะครับผม เสื้อวันนี้เราก็จะใส่เป็น เอ่อ เสื้อแบบไหนดีนะครับ เสื้อแบบนี้แล้วกันนะ เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับ ง่ายๆนะครับผม แขนสั้นง่ายๆนะครับ เป็นลายแตงโมนะครับผม ลายแตงโมนะครับ นี่ไง เป็นลายแตงโมนี่เป็นเม็ดแตงโมนะครับผม แต่ว่าน้องเขาก็ถือโดนัทอยู่นะครับ ถือโดนัทอยู่นะครับผม ถือโดนัทนะครับ แล้วก็ค่อยๆวาดในส่วนของมือนะครับ เก็บรายละเอียดตรงมือที่ถือโดนัทอยู่นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ สามนิ้วนะครับออกมาแบบนี้นะครับผม โดนัทก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแขนนะครับผมก็ยาวมาตรงนี้นะครับผม นี่เป็นแขนเสื้อนะครับผม น้องก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับ โดนัทก็เป็นแบบ กลมๆนะครับผม มีแบบว่า น้ำตาลเคลือบตรงนี้นะครับผมน้ำตาลเคลือบ แล้วก็มี เกล็ด เกล็ดน้ำตาลนะครับผมเกล็ดน้ำตาลสีสีรอบๆนะครับ ว้าวเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็มาใส่กางเกงนะครับผม วาดกางเกงเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับผม กางเกง แล้วก็เท้า ใส่รองเท้าแบบ คู่เล็กๆนะครับผม รองเท้าถุงเท้า วาดรองเท้านะครับผม วาดรองเท้า แล้วก็ถุงเท้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้รูป รูปแบบของ ตัวการ์ตูนที่เราวาดวันนี้นะครับน่ารักไหมนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการตัดเส้นเลยนะครับผม ก่อนตัดเส้นเราก็ค่อยๆเอ่อเคลียร์นะครับผมเคลียร์เส้นให้มันบาง บางๆพอที่เราจะมองเห็นนะครับผม บนกระดาษของเราด้วยยางลบนะครับด้วยยางลบเห็นไหม พอมันบางๆแบบนี้แล้วอ่ะเราก็จะได้ใช้ปากกา หมึกดำนะครับผมปากกาหมึกซึมนะครับ เพื่อที่จะ ตัดเส้นลงไปเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเราก็ตัดเส้นที่ดวงตานะครับ แบบนี้นะครับตัดเส้นเข้าไปนะครับ ว้าวเห็นไหม ดวงตาสดใสนะครับเปล่งประกายอืม มองมาที่ โดนัทนะครับผม ฝั่งหนึ่งนะครับ ดวงตาเปล่งประกาย นะครับมองมาที่โดนัท ว้าวน่ากินจังเลยนะครับผมน่ากินสุดๆนะครับผม <laughs> แล้วก็ใส่จมูกนิดนึงนะครับผม แล้วก็มาที่ปากนะครับว้าวยิ้มมีความสุขจังเลย เพราะว่าวันนี้น้องน้อยนะครับผมได้กิน โดนัทนะครับผม โดนัทหอมหวานนะครับผม อืมเห็นไหมครับ หน้าตาน่ารักนะครับผมเป็นหน้าตาน่ารักนะครับ หลังจากนั้นมาที่โครงหน้านะครับผมแล้วก็ค่อยๆวาดตามเส้นที่เรา ได้ร่างไปแล้วนะครับผม วาดไปเลยนะครับ วาดไปเลยนะครับ วาดไปเลย ให้ดูน่ารักที่สุดนะครับผม เท่าที่จะน่ารักได้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เส้นผมนะครับ เส้นผมแบบนี้นะครับผม นี่ไงเห็นไหม เส้นผมดูน่ารักนะครับ เพราะน้องไม่ได้ตัดผมนะ ผมยาวมาก ผมยาวนะ ผมยาวและฟูนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็มาที่คิ้วนะครับ คิ้ว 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 คิ้วนะครับผม เห็นไหม ใส่คิ้วให้น้องน้อยเข้าไปนะครับ อ่า มาที่เส้นผมต่อนะครับ วาดขึ้นไปเลย แบบนี้นะครับผม ก็วาดลงมาอีกนะครับผม ตามลายเส้นของเรานะครับ ตามลายเส้นของเราเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็เป็นเส้นผมออกมา เติมแต่งนิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ ผมงานเราก็จะได้สวยงามนะครับ น้องน้อยก็จะดูมีความสุขที่สุดนะครับผม <laughs> เราวาดไปเราก็มีความสุขไปนะครับผม เทคนิคการวาดการ์ตูนคือ เราก็จะต้องมีความสุขนะครับผมกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับผม เห็นไหมครับ น้องน้อยเห็นไหมครับ น้องน้อยน่ารักนะครับ น้องน้อยน่ารักจังเลยนะครับผม มาที่แขนเสื้อนะครับ ตัวเสื้อก่อนนะครับ แขนเสื้อ แบบนี้เลย แล้วก็วาดมือ ขึ้นมานะครับผม ว้าว น้องน้อยกำลังชูมือดีใจด้วยนะครับ ว่าวันนี้น้องน้อยได้กิน ได้กินโดนัทอันใหญ่มากเลยนะครับผม อันใหญ่เท่าหัวน้องน้อยเลยนะครับ นี่ไงเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะครับผม ขั้นตอนการตัดเส้นเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆตัดตามเส้นที่เราได้ร่างเอาไว้นะครับผม เราก็จะได้รูปภาพที่สวยงามนะครับผม ด้วยความที่สวยงามเห็นไหมครับ ว้าว สวยงามมากๆเลย เห็นไหมครับ ก็วาดมือนะครับผม นี่น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็วาดโดนัทนะครับผม โดนัทตรงนี้ก็เป็นน้ำตาลเคลือบนะครับ น้ำตาลเคลือบหุงเห็นไหม มีน้ำตาลเคลือบแล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลสีๆนะครับผม เคยเห็นไหม เคยได้กินใครได้กินโดนัทแล้วมาแล้วบ้างนะครับผม นะ ทุกคนต้องเคยได้กินโดนัทอยู่แล้วแหละ เพราะว่าน้ำเด็กๆทุกคนจะต้องได้กินโดนัททุกคนนะครับ <laughs> เป็นน้ำตาลสีๆนะครับ ว้าว นี่ไง เห็นไหม ใส่กางเกงให้น้องนะครับ ตัดเส้นตรงที่กางเกง ปุ๊บ แบบนี้นะครับ กางเกง ปุ๊บ แบบนี้นะครับ โอ้ กางเกงก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าให้น้องน้อยนะครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับรองเท้าของน้องน้อย แบบนี้เลยนะครับใส่ถุงเท้า เห็นไหมทุกคนน้องน้อยกำลังนั่งจะกินดอก โดนัทอยู่นะครับผม น้องน้อยเขาใจดีนะใครอยากกินโดนัทก็ขอน้องน้อยกินได้นะครับ น้องน้อยก็เป็นเด็กใจดีนะครับผม เขามีอะไรก็จะแบ่งเพื่อนนะครับเห็นไหม เราจะแบ่งทุกคนเลยนะครับให้ทุกคนมากินกับน้องน้อยได้เลยนะครับ นี่เป็นถุงเท้านี่เป็นรองเท้า แล้วก็เสื้อน้องน้อยก็เป็นลายแตงโมนะครับผม ลายแตงโมแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเม็ดแตงโม ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ ลบใช้ยางลบนะครับผมลบเส้นนะครับ ลบเส้นดินสอที่เราจะไม่ ไม่ต้องการเอาออกนะครับผมลบออกให้หมดเลยนะครับผม นี่เราก็จะได้ตัวการ์ตูนของเรานะครับผมที่เป็น ตัวการ์ตูนที่เราวาดขึ้นมานะครับผมง่ายไหม ไปฝึกกันบ่อยๆนะครับทุกคนนะครับ ฝึกกันบ่อยๆเลยนะครับผม นะเดี๋ยว น้องน้อยก็ แบ่ง แบ่งอันนี้แล้วกัน แบ่งโดนัทนะครับผมให้คุณผีเสื้อกินนะครับ คุณผีเสื้อเขาก็จะ มาจับนะครับผมที่โดนัทด้วยนะครับเพราะว่าคุณผีเสื้อก็อยากกินโดนัทนะครับ แล้วน้องน้อยก็ แบ่งให้คุณผีเสื้อกินนะครับ คุณผีเสื้อก็ดีใจมากๆเลยนะครับบอกว่า ขอบคุณนะน้องน้อย ผีเสื้อชอบมากเลยอ่ะ โดนัทมันหวานอร่อยสุดๆไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับน้องน้อยกับผีเสื้อก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับเห็นไหมครับ ว้าว โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมให้ช่อง ของพี่กุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ Happy Pgoogkik Drawing นะครับเพื่อที่จะ ได้เรียนนะครับผมได้เรียน ได้เรียนวาดรูปนะครับในบทต่อๆไปนะครับผมใน ว่าตัวการ์ตูนต่อไปนี้พี่กุ๊กกิ๊กจะวาดอะไรนะครับจะพาสอนวาดอะไรนะครับผม ยังไงวันนี้เอ่อ bye bye กับทุกคนนะครับ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye ครับน้องน้อยก็ bye bye นะครับ